เราจะมารีวิวดอก sub 12 นิ้วรุ่น SW-1218025 Series นะครับ แบรนด์ SOUNDWAVE Sound of Purity รุ่นนี้จะมาด้วย damp แบบ Normax นะครับ แล้วก็ไว้ดำขนาด 3 นิ้ว แหวนหนา แหวน1ชั้น ตัวนี้นะครับ หนา 15 มิล ชั้นล่างก็หนา 12 มิล หนามาก เป็นดอก sub ของแบรนด์ SOUNDWAVE แม่เหล็กนะครับ 180 มิล 2 ชั้น ชั้นละ 25 มิล ความสูงดอกรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 17.5 เซนนะครับ มาในโครงชุบโครเมียม เป็นไว้คู่นะครับ ไว้ 4 โอห์มบวก 4 โอห์ม งานประกอบดีมาก ตัวนี้จะเป็นค่าพารามิเตอร์ของดอกรุ่นนี้นะครับ ค่า FS จะอยู่ที่ 65.2 เฮิรตซ์ SPL อยู่ที่ 93 dB SPL 1 วัตต์ต่อ 1 เมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ครับสำหรับลูกค้าที่ชอบการรีวิวสินค้าแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ